เรื่องที่ฉันจะเล่าให้ฟังนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในซอยเล็กๆของเรา เรื่องที่ทำให้ฉันเชื่อว่าความรักของแม่นั้นแม้ความตายก็ไม่อาจพรากไปได้ มันเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน เรื่องราวของนิพา หญิงสาวที่เช่าบ้านอยู่ติดกับฉัน นิพายังสาวอายุราวๆ20ปลายๆเป็นแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งแยกทางกับสามี เธออาศัยอยู่กับลูกชายวัย2 ขวบกว่าที่ชื่อน้องภู ในบ้านเช่าเล็กๆหลังนั้น ทุกเช้ามืด ฉันจะเห็นนิพาตื่นมาซักผ้า ตากผ้า ก่อนที่เธอจะออกไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารในตลาด ต้องฝากลูกไว้กับพี่เลี้ยง แต่บางวันเธอก็กลับดึกมากเกือบเที่ยงคืน ฉันก็จะเป็นคนช่วยดูแลต่อจากพี่เลี้ยงเด็กให้ แต่ไม่ว่าจะกลับเมื่อไหร่ เธอก็จะมีของกินติดมือมาฝากฉันและน้องภูเสมอ น้องภู ลูกชายของนิพา ร่าเริงน่ารักตาใสๆ หัวเราะเสียงแจ้ว ใครเห็นก็รัก แต่เขาไม่เคยได้รู้จักพ่อของเขาเลย สามีของนิพาทิ้งเธอไปตอนที่รู้ว่าเธอท้อง ทิ้งเธอไปกับหนี้สินที่ก่อไว้ นิพาต้องทำงานหนักเพื่อใช้หนี้และเลี้ยงลูกตามลำพัง บางวันน้องภูก็ถูกฝากไว้กับฉัน เพราะเงินจะจ้างพี่เลี้ยงไม่พอ เด็กน้อยมักจะวิ่งเล่นรอบๆบ้านฉัน ส่งเสียงหัวเราะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตของแม่นั้นยากลำบากเพียงใด แต่แล้ววันหนึ่ง วันที่เปลี่ยนทุกอย่าง วันที่ทำให้ฉันได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริงในโลกนี้ คืนนั้นฝนตกหนัก ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าย่ำเป็นจังหวะทีๆที่บันไดไม้หน้าบ้านของนิพา พอแง้มหน้าต่างดู ก็เห็นนิพากำลังอุ้มน้องภูฝ่าสายฝนกลับมา ทั้งแม่ทั้งลูกเปียกปอนไปหมด ฉันสัมผัสได้ถึงความผิดปกติในคืนนั้น นิพาที่แข็งแรงเสมอดูอ่อนแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ใบหน้าของเธอซีดขาวผิดปกติ ฉันจึงรีบออกไปช่วย นิพา มามาป้าช่วยอุ้มน้องภูก่อน แล้วทำไมตากฝนกลับมาเปียกๆแบบนี้ล่ะ น้องนิดไปไหน
น้องนิดมาเลี้ยงน้องภูไม่ได้แล้วค่ะป้า วันนี้หนูเลยพาไปที่ร้านด้วย แต่หนูไม่ค่อยสบายก็เลย รีบพาน้องภูกลับมาที่บ้านก่อน
ฉันช่วยนิพาพาน้องภูเข้าบ้านเด็กน้อยตัวเปียกชื้นและงัวเงีย ภายในบ้านของนิพาเรียบง่ายแต่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ เธอไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็น มุมหนึ่งมีของเล่นน้องภูวางอยู่ไม่กี่ชิ้น ทุกสิ่งบ่งบอกถึงความยากลำบากที่เธอต้องอดทน
ขอบคุณค่ะป้า
เห็นหน้าหนูแล้วป้าว่าไปหาหมอดีไหมเดี๋ยวหนูจะลองกินยาก่อนป้ามียานะเอาไหม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่เป็นหวัด พักเดี๋ยวก็หาย หนูไม่อยากเสียเงินไปหาหมอ เดือนนี้มีค่านมกับของใช้ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ค่ะ
ขาดเหลือเท่าไหร่ยืมป้าก่อนได้นะป้าเห็นหนูลำบากแล้วบอกตรงๆว่าสงสาร ป้าเองก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวจนโต เข้าใจว่าเหนื่อยแค่ไหน หนูจะได้พักลาป่วยแข็งแรงแล้วค่อยกลับไปทำงานมาผ่อนป้าก็ได้
ขอบคุณป้าพิมพ์มากจริงๆค่ะ แต่หนูไม่อยากรบกวนเลย คราวที่แล้วก็ยังคืนป้าไม่หมดเลยค่ะ หนูไม่อยากมีหนี้เพิ่ม หนูจะดูแลน้องภูให้ดีที่สุด อย่างที่ตั้งใจไว้ด้วยตัวเอง ขอบคุณอีกครั้งที่เป็นห่วงนะคะ
นั่นคือนิพาที่ฉันรู้จัก คิดถึงลูกก่อนเสมอ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยแค่ไหนเธอก็จะทนเพื่อเก็บเงินไว้ให้ลูกได้มากที่สุด ฉันกลับออกมาด้วยความเป็นห่วงแต่ก็คิดว่านิพาเป็นเพียงไข้หวัด พักสักวันก็น่าจะหาย เธอแข็งแรงมาโดยตลอดแม้ป่วยบ่อยแต่ก็หายเร็ว ฉัน ได้ยินเสียงไอของเธอดังลอดผนังบ้านมาตลอดคืน เสียงปลอบลูกที่ตื่นขึ้นมาร้องไห้กลางดึก ฉันยังจำเสียงที่เธอกล่อมน้องภูได้ เสียงแผ่วเบา อ่อนโยนอย่างที่สุด
นอนเถิดลูกน้อย แม่จะคอยเฝ้า แม้ยามเช้าหรือว่าค่ำคืน แม่จะอยู่เคียงข้างลูกเรื่อยไป
เจ้านกกาเหว่า เอ๋ย ไข่ไว้ ให้แม่กาฟั แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร
ราวๆเกือบอาทิตย์หลังจากคืนนั้นฉันเดินทางไปธุระต่างจังหวัดก่อนจะกลับมา และฉันก็ตื่นแต่เช้าเหมือนเคยแต่สังเกตว่าบ้านของนิพาเงียบผิดปกติ ช่วงเช้าของวันนั้นฉันไม่เจอกับนิพาเลย ทั้งๆที่เธอจะตื่นเช้ากว่าฉันเสียอีก เสียงเธอซักผ้าทำกับข้าวฮัมเพลงเบาๆมักจะลอยมาให้ได้ยินเสมอ แต่เช้านั้น ไม่มีเสียงใดๆเลย ฉันเฝ้ารอสักพักคิดว่าบางทีนิพาอาจจะนอนพักเพราะไม่สบาย แต่พอแดดขึ้นสูงจนสาย ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของเธอเลย ด้วยความเป็นห่วงฉันจึงลองเดินไปเคาะประตูบ้านเธอเบาๆ ไม่มีเสียงตอบรับ ได้ยินเพียงเสียงร้องไห้แผ่วๆของน้องภูจากในบ้าน นิพา นิพา อยู่ข้างในบ้านหรือเปล่าลูก ไม่มีเสียงตอบกลับมา มีแต่เสียงร้องไห้ของน้องภูที่ดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว เหมือนมีใครบางคนปลอบเขา ฉันพยายามแง้มมองผ่านหน้าต่าง ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่ฟังคล้ายเสียงของนิพา
ไม่ร้องนะลูกแม่อยู่นี่ แม่ไม่ไปไหน ไม่ร้องนะลูก แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่
นิพา หนูดีขึ้นหรือยัง อยากให้ป้าช่วยอะไรไหม ไม่มีการตอบสนองใดๆ คิดว่าบางทีนิพาอาจจะกำลังเพลียมากๆ ก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะพบปะพูดคุยกัน แม้จะไม่สบายใจ แต่ฉันก็ตัดสินใจที่จะกลับออกมาโดยไม่กลับไปกวนนิพาอีก พอตกบ่ายฉันยังไม่เห็นนิพาออกจากบ้าน ไม่มีวี่แววว่าเธอจะไปทำงาน ฉันเป็นห่วงน้องภูว่าจะหิวจึงทำอาหารเด็กใส่จานเดินไปที่บ้านเธออีกครั้ง เคาะประตูเรียกชื่อ แต่ก็ยังไม่มีคำตอบ ขณะที่ยืนรออยู่นั้น ฉันสังเกตเห็นบางอย่าง น้ำสีเข้มกำลังซึมออกมาตามรอยประตู มีกลิ่นคาว สีแดงเข้มเกือบดำ ฉันถอยออกมาด้วยความตกใจ ความกลัวพุ่งขึ้นสูงจนตัวสั่น แต่จู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงน้องภูเรียกหาแม่
แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน โอ้โออย่าร้องนะ ไม่ร้องนะลูก แม่อยู่นี่ แม่ไม่ไปไหน ไม่ร้องนะลูก แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่
นิพา นิพาที่ใบหน้าซีดขาวอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตาลึกโบ มองมาที่ฉัน ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง นิพาอยู่ในบ้าน แต่ทำไมถึงไม่ตอบรับเมื่อฉันเรียก ทำไมถึงมีเลือดซึมออกมาจากใต้บานประตู ฉันตาฝาดคิดมากไปหรือมันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ ฉันรีบวิ่งกลับบ้านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ตาชาติเอ้ย ว่างหรือเปล่า แวะมาหาฉันสักเดี๋ยวสิ ได้ไหม
เออ ฉันก็อยู่บ้านนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก เสียงเองดูไม่ค่อยดีนะ มีอะไรหรือเปล่า
ฉันว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านนิพา ฉันกลัวว่านางหนูมันจะเป็นอะไรไป หลายวันก่อนมันไม่สบายคิดว่าน่าจะหนัก อีกอย่างเห็นน้ำสีแปลกๆออกมาจากใต้ประตูหน้าบ้าน
วันนี้ฉันไปกินข้าวที่ร้านในตลาด ฉันก็ไม่เจอนางหนูมันนะ ไอ้เบิ้มบอกว่าลางานวันเดียวแต่หายไปเลย ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน งั้นเองรอข้าเดี๋ยวเดียว ฉันจะขี่รถไปหา
ฉันรอลุงชาติอยู่ที่ระเบียงบ้าน ตาไม่ละจากบ้านของนิพา จู่ๆ ฉันก็ได้ยินเสียงเพลงกล่อมลูกแว่วมาจากบ้านหลังนั้น เสียงของนิพา เสียงที่แสนจะคุ้นเคย แต่ฟังแล้วกลับรู้สึกผิดแปลกไปอย่างบอกไม่ถูก ราวกับว่า เสียงนี้ไม่ใช่นิพาคนเดิมอีกแล้ว
เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ ให้แม่กาฟัง แม่กา ก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ ไปคาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ ในรังนอน ซ่อนเอาเหยื่อมาให้ ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล
ลุงชาติมาถึงพร้อมกับลุงแมวเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน ฉันเล่าสิ่งที่ฉันเห็นให้พวกเขาฟัง พวกเขามองฉันอย่างไม่แน่ใจคงคิดว่าฉันอาจจะตื่นตระหนกเกินไป แต่ทุกคนก็เป็นห่วงนิพาและน้องภู ลุงชาติเป็นเจ้าของบ้านเช่าจึงมีกุญแจสำรอง เราเลยตัดสินใจไปดูที่บ้านของนิพาด้วยกันอีกครั้ง
นิพาเปิดประตูหน่อย นี่ลุงเองนะลุงชาติ ไม่ต้องตกใจนะ ลุงไม่ได้มาทวงค่าเช่า ป้าพิมพ์บอกเองไม่ออกจากบ้านมา2-3 วันแล้ว เองกับลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันบอกแล้วว่านางหนูมันไม่ตอบทั้งวันเลยนะลุง
แปลกจริง เอ็งบอกว่านางหนูมันไม่ออกบ้านมา2 วันแล้ว ก็น่าจะต้องมีคนอยู่สิ
ลุงชาติเคาะประตูอีกหลายครั้งอย่างแรง ยังคงไม่มีใครตอบรับ แต่ในจังหวะนั้นเอง ผ้าม่านที่หน้าต่างแง้มออกอีกครั้ง ฉันชี้ให้ทุกคนดูเราทุกคนเห็นเงาคนเคลื่อนไหวภายในบ้าน แต่แล้ว ผ้าม่านก็ปิดลงอย่างรวดเร็ว
ตาเถนเอ้ยมีคนอยู่ข้างในจริงๆด้วย
ในที่สุดลุงชาติก็ตัดสินใจใช้กุญแจเปิดประตู ลุงชาติกำลังจะหมุนกุญแจให้สุดแต่แล้ว กุญแจในมือก็หมุนได้เพียงครึ่งเดียวราวกับมีอะไรบางอย่างขัดอยู่ข้างใน ลุงชาติพยายามไขกุญแจหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ ประตูเหมือนถูกล็อกจากด้านใน ลุงแมวเริ่มเดินสำรวจรอบบ้าน ส่วนตัวฉันเองต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่ลมพัดจะได้กลิ่นแปลกๆโชยออกมาจากบ้าน กลิ่นเหม็นคาวแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเริ่มสัมผัสกลิ่นนี้ได้เหมือนกัน
อื กลิ่นนี่มัน สองรอบแล้วนะที่ฉันได้กลิ่นแบบนี้ มันชวนอ้วกเสียจริง
โอ้โห เหม็น กลิ่นอะไรวะเนี่ย
จะว่าไปแล้วนิพามีญาติพี่น้องที่ไหนบ้างนะเราควรติดต่อใครสักคน
ฉันไม่เคยเห็นญาติมาเยี่ยมรู้แต่มีสามีเก่าที่แยกทางกันไปแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน แต่ชาติเองเป็นเจ้าของบ้านตอนทำสัญญาไม่ได้ถามอะไรเลยหรือยังไง
นั่นนะสิ ฉันก็ไม่ได้ถามอะไรละเอียดถามแค่ว่าทำงานอะไรยังไงดูแค่ว่ามีความพร้อมจะจ่ายเงินไหมไม่ได้คิดเลยว่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้ แล้วนี่เราจะเอายังไงกันต่อดี
ขณะที่พวกเรากำลังปรึกษากันลุงแมวที่แยกไปดูรอบๆบ้านก็วิ่งกลับมา ใบหน้าซีดขาวเหงื่อไหลโสมกาย ลุงแมวดึงลุงชาติไปคุยกันเบาๆฉันไม่ได้ยินว่าสองลุงแกพูดอะไรกันบ้าง ฉันเห็นใบหน้าของทั้งสองคนซีดลงอย่างรวดเร็ว
แน่ใจนะ
ฉันเห็นกับตาตัวเองผ่านหน้าต่างห้องน้ำ
งั้นฉันจะโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
มีอะไรกันตาแมวเองไปเห็นอะไรมา ไม่นานตำรวจสองนายก็มาถึง ฉันลุงชาติ ลุงแมว ต่างช่วยกันอธิบายสถานการณ์ให้ตำรวจทั้งสองฟัง บอกถึงกลิ่นเหม็นและเสียงเด็กร้องไห้
สวัสดีครับนี่ตำรวจนะครับผมหมวดสมบัติกับจ่าคมมีใครอยู่ข้างในไหมครับช่วยเปิดประตูด้วยครับ
ผมได้ยินเสียงคนข้างใน
ย้ำอีกครั้งนี่ตำรวจนะครับถ้าไม่เปิดประตูเราจะต้องพังเข้าไปนะครับ
ทั้งสองคนออกแรงพร้อมกันกระแทกประตูอย่างแรง ในที่สุดประตูก็พังลงด้วยเสียงดังสนั่น กลิ่นเหม็นคาวรุนแรงพุ่งออกมาประทะจมูกพวกเรา กลิ่นที่ไม่มีใครจะลืมเลือนได้ โอ้ ไม่นะ
เด็กยังมีชีวิตอยู่จะรีบเรียกรถพยาบาล
ทุกคนถอยออกไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามา ศูนย์ นี่22รายงาน พบเด็กชายอายุประมาณ 2-3 ขวบยังมีสติดีข้างกายพบหญิงผู้ใหญ่เสียชีวิต ขอสนับสนุนกู้ภัยและหน่วยแพทย์ทันทีเปลี่ยน
จากเสียงรายงานของตำรวจหนุ่ม ฉันได้ยินเสียงชัดเจนดีว่าข้างในบ้านนั้นเกิดอะไรขึ้น บนเตียง ร่างของนิพานอนอยู่ ร่างกายบวมเขียวเริ่มเน่าเฟะ ใบหน้าเสียรูปคงเพราะด้วยสาเหตุจากความเจ็บปวดและตายมาแล้วอย่างน้อย4 วัน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจยิ่งกว่าคือ ร่างของน้องภูที่นั่งเล่นอยู่ริมเตียงมีชีวิตอยู่สุขภาพปกติสะอาดสะอ้านราวกับมีคนดูแลอย่างดี
มานี่ลูก มากับลุงนะ
ไม่เอา หนูรอแม่อยู่
ไม่ต้องกลัวนะ ลุงเป็นตำรวจหนูรู้จักใช่ไหม ตำรวจคือคนที่ปกป้องและดูแลหนูได้ เหมือนกับแม่หนูเพราะอย่างนั้นมากับลุงก่อนนะ
แม่บอกให้รอ แม่จะกลับมา
ทางด้านของตำรวจอีกนายก็เดินสำรวจรอบบ้าน เขาแปลกใจเมื่อเห็นขวดนมที่ล้างสะอาดผ้าอ้อมที่พับเรียบร้อย ทุกอย่างจัดวางอย่างเป็นระเบียบราวกับมีคนดูแลทำความสะอาดอยู่ตลอด ทั้งที่นิพาเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว
แปลกนะครับ ทุกอย่างในห้องปกติไม่มีร่องรอยรื้อค้นอะไรเลย
ไม่มีร่องรอยว่ามีคนอยู่ที่นี่ เด็กคนนี้ก็ดูแข็งแรงไม่ได้อดอยาก หนู มากับลุงนะ เดี๋ยวลุงจะบอกให้แม่ตามมาทีหลังตกลงไหม
หมวดสมบัติพยายามอุ้มน้องภูอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ขัดขืน แต่ก่อนที่จะออกจากเตียง น้องภูหันไปมองร่างของแม่อีกครั้ง แล้วโบกมือลา
แม่ตามมานะ หนูไปก่อนนะ
น้องภูถูกพาออกมาจากบ้าน ในตอนนั้นถึงแม้ว่าฉันเกือบจะเป็นลมไปแล้ว แต่ฉันก็รีบเข้าไปรับเด็กน้อยจากหมวดสมบัติ น้องภูดูแข็งแรง สะอาดดี ทั้งที่แม่ของเขาเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว ในขณะที่รถพยาบาลและรถตำรวจอีกคันมาถึง หมวดสมบัติเข้ามาหาฉันและน้องภู
ป้าพิมพ์ครับ ผมต้องสอบปากคำป้ากับมีเรื่องอยากจะถามน้องภูด้วย ป้าช่วยอยู่กับน้องภูระหว่างที่ผมสอบปากคำได้ไหมครับ เรากลับไปที่บ้านของป้ากันดีกว่า
ฉันเข้าใจทันที เจ้าหน้าที่กำลังจะขนร่างของนิพาออกมา ฉันจึงอุ้มน้องภูเข้าไปในบ้านของฉัน หมวดสมบัติตามเข้ามาด้วย เขานั่งลงข้างน้องภู พูดคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
น้องภู หนูอยู่กับใครมาตลอดหลายวันนี้ครับ พอจะบอกลุงได้ไหม
อยู่กับแม่
แม่ แล้วแม่ดูแลหนูยังไงบ้างครับ
แม่ให้กินหนม อาบน้ำ เล่นกับหนู แม่ร้องเพลงให้ฟังด้วย
คำตอบของน้องภูทำฉันกับหมวดสมบัติอยู่ไม่ติดที่ นิพาเสียชีวิตแล้ว วิญญาณของเธอยังคงดูแลลูกชาย ร่างที่ไร้ชีวิตนั้นนอนอยู่บนเตียง แต่ดวงวิญญาณยังคงทำหน้าที่ของแม่
หมวดครับ เรามีเบาะแสเรื่องสามีเก่าของเธออยู่แล้ว ชื่อภานุ อาศัยอยู่ที่จังหวัดใกล้เคียง
ติดต่อเขาโดยด่วนที่สุด
2 ชั่วโมงต่อมา รถยนต์คันหนึ่งที่ฉันไม่คุ้นนักก็แล่นเข้ามาในซอย ชายหนุ่มผอมสูงรีบลงจากรถ จากลักษณะที่ฉันเห็นนั่น น่าจะเป็นภานุ สามีเก่าของนิพา เขาดูกระวนกระวาย ยืนมองบ้านเช่าที่ตอนนี้มีเทปกั้นของตำรวจด้วยสีหน้าสะเทือนใจ
คุณภานุใช่ไหมครับ ผมเสียใจด้วยนะครับ อดีตภรรยาของคุณเสียชีวิตแล้ว แต่ลูกชายของคุณยังปลอดภัยดีครับ
นิพา เธอจากไปยังไงครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้น เธอน่าจะเสียชีวิตจากโรคร้ายที่เพิ่งพบได้ไม่นาน เธอรู้ตัวว่าป่วยและไม่ได้ไปพบแพทย์ตามนัด คิดว่าน่าจะด้วยเรื่องของค่าใช้จ่าย คุณพอจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ผมน่าจะอยู่ช่วยเธอ ผมไม่น่าทิ้งเธอไป
ภานุร่ำไห้ด้วยความเสียใจและรู้สึกผิด เขาบอกตำรวจว่าเขาแยกทางกับนิพาเพราะติดการพนันและมีหนี้สิน เขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความรับผิดชอบที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว แต่หลังจากกลับตัวกลับใจจนสามารถเลิกการพนันและหางานทำได้ เขาก็ไม่กล้ากลับมาหานิพาและลูก กลัวว่าจะไม่ได้รับการให้อภัย ภานุเดินตามตำรวจมาที่บ้านของฉัน เมื่อเขาเห็นน้องภูลูกชายที่ไม่ได้พบกันมาเกือบปี เขาคุกเข่าลงน้ำตาไหลพราก ยื่นมือไปหาลูก น้องภูมองหน้าพ่อครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินเข้าไปหา
ป๊าป๊า
ลูกพ่อ พ่อขอโทษ พ่อไม่น่าทิ้งลูกไป
ภาพที่ฉันเห็นตรงหน้าทำให้น้ำตาไหล พ่อลูกที่พลัดพรากกลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่แล้วน้องภูก็พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนตะลึง
ป๊าป๊า แม่บอกว่า ป๊าป๊าเป็นคนดี แม่ให้หนูไปอยู่กับป๊าป๊า แม่บอกว่าแม่ยกโทษให้ป๊าป๊าแล้ว
แม่บอกเมื่อไหร่
เมื่อกี้นี่เอง แม่ยืนอยู่ตรงประตูไง แม่ยิ้มให้พ่อด้วย
ทุกคนหันไปมองที่ประตู ไม่มีใคร มีเพียงม่านบางๆที่พลิ้วไหวด้วยแรงลม
นิพา
วันต่อมามีการจัดงานศพให้นิพา เรียบง่ายแต่อบอุ่น มีผู้คนมาร่วมไว้อาลัยมากมาย เพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้านและญาติห่างๆ ภานุอุ้มน้องภูยืนหน้าโลงศพ น้องภูไม่ได้ร้องไห้ เขายื่นมือไปแตะที่รูปถ่ายของแม่ พร้อมกับยิ้มกว้าง ราวกับเขายังเห็นแม่อยู่ เพื่อนบ้านต่างเล่าเรื่องของนิพาให้ภานุฟัง เล่าว่าเธอเป็นแม่ที่ดี เสียสละและรักลูกมากยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ นิพาน่ะเป็นแม่ที่ดีมาก เธอทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆนะ
ผมจะดูแลน้องภูให้ดีที่สุด ผมจะไม่ทิ้งเขาอีกแล้ว ผมสัญญา
หลังจากงานศพ ภานุพาน้องภูกลับไปอยู่ด้วยกัน เขากลับตัวกลับใจอย่างจริงจัง ตั้งใจทำงาน ดูแลลูกด้วยความรักความเอาใจใส่2 ปีผ่านไป วันนี้ภานุและน้องภูที่โตขึ้นมาเยี่ยมฉัน น้องภูกลายเป็นเด็กน่ารัก แข็งแรง เตรียมพร้อมที่จะเข้าโรงเรียนแล้ว พอเห็นฉัน น้องภูก็วิ่งเข้ามากอดฉันทันที ภานุเล่าว่าเขาได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ชีวิตเริ่มมั่นคง และเขาไม่เคยลืมที่จะพาน้องภูมากราบรูปของนิพาทุกวันพระ เรื่องที่ฉันเล่ามานี้เป็นเรื่องที่ทำให้ฉันเชื่อมั่นว่า ความรักของแม่นั้น แม้ความตายก็ไม่อาจขวางกั้น และมัน คือพลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกนี้ เท่าที่ฉันเคยสัมผัสมา